การทำคอนเทนต์ <laughs> คนเขียนเองยังอะไรอย่างนี้อย่างนี้ การทำคอนเทนต์แรกเลยอะที่มันเกิดขึ้นแรกๆเลยอะมันขึ้นในวงการ Facebook ถูกไหมดังนั้นการทำคอนเทนต์จริงๆอะมันคือการสร้างตัวตนจ้าในสมัยก่อนที่มันยังไม่มีวิวัฒนาการของการทำคลิปถ่ายวิดีโอถูกปะถูกไหมการเขียนคอนเทนต์การให้เนื้อหาเรื่องราวต่างๆในเพจของแต่ละเพจไม่ว่าจะเป็นเพจขายอาหารขายเครื่องสำอางขายอาหารเสริมคอนเทนต์มีหน้าที่เล่าสื่อสารคุณต้อง
ต้องรู้ข้อมูล
ใช่เวลาเขาถามแล้วก็แบบอึอะอึอะมันก็ทำให้งานของคุณก็จะอึอะอึอะถูกปะถึงแม้ว่ามันจะเป็นบทวิเคราะห์ของเราเป็นมุมมองของเราและสิ่งที่มันได้ลึกกว่าการที่คุณบอกเขาสรุปให้เขารู้ว่าคุณอ่านแล้วคุณได้อะไรนอกจาก information นี้คือ คุณเจ๋ง เขาก็ใครวะ ถูกปะไม่ว่าจะบอกถูกบอกผิดถึงแม้ว่ามันด่าเราก็ตามอะแต่มันต้องไปดูหน้าเรา ไม่มีบริบทไหนที่แบบด่าแล้วไม่ตามไปดูเชื่อทุกๆโซเชียลทุกๆสื่อ อย่างนั้นใครว่าเราเราบอกขอบคุณและตามไปดูเราเยอะๆด่าต่อก็ได้แต่ดูเผลอๆดูมากกว่าติ่งด้วยเขาอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะดราม่าไหมมันจะออกไปแก้ข่าวไหมถูกป่ะ ดังนั้นไม่ว่าเสียงคนชมเสียงคนว่าเสียงคนที่คอมเมนต์ ดีหมดขอให้มี
มีคนเข้าไปดู
ใช่